พูดถึงบุญบั้งไฟแล้วต้องนึกถึงที่ยโสธรนะครับหลังจากที่ว่างเว้นการจัดงานมานานถึง สอง ปีเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ปีนี้เขากลับมาจัดงานกันใหม่แต่ว่าจะคึกคักแค่ไหนไปดูครับ นักท่องเที่ยวต่างไปจับจองพื้นที่ในสวนสาธารณะพญาแถนจังหวัดยโสธรนะครับเพื่อชมการแข่งขันจุดบั้งไฟในงานประเพณีบุญบั้งไฟประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งตามความเชื่อของชาวอีสานการจุดบั้งไฟเป็นการบูชาพญาแถนให้ฝนตกถูกต้องตามฤดูกาลนะครับ ในวันนี้เนี่ยมีค่ายบั้งไฟนำบั้งไฟมาร่วมแข่งขัน สิบห้า แห่งแต่ด้วยสถานการณ์โควิดที่ยังมีอยู่หลายคนก็เลยใช้วิธีป้องกันตัวเองครับปลีกตัวออกจากจุดรวมพลไปนั่งอยู่ตามพุ่มไม้หรือว่ารวมกลุ่มเฉพาะคนในครอบครัวเท่านั้น ส่วนมาตรการที่ใช้ในการป้องกันอันตรายจากการจุดบั้งไฟเจ้าหน้าที่ได้กำหนดขอบเขตอย่างชัดเจนโดยจะอนุญาตให้เจ้าหน้าที่และกรรมการเท่านั้นเพื่อความปลอดภัย นอกจากนี้ยังมีชุดสังเกตการป้องกันไม่ให้มีการลักลอบเล่นพนันด้วยนะครับ